เจ้า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ตามเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวจิตก็อยู่ที่บ้าน บ่ได้ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็สิเดินทางไปที่บ้านอาฮงเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ ก็มีแบบว่าพี่มีน้องเนาะ เขาเจ้าแนะนำมา แบบว่าบอกแบบว่ามีแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะ แบบว่าลูกเต้าเพิ่นนั่นหายไปหลายฟ้าหลายปีแล้ว ก็เลยแบบว่าอยากให้บ่าวจิตไปสัมภาษณ์เพิ่น ไปเอาอัดคลิปเพิ่นไปเผยแพร่ทางอันนี้แหละ ให้พี่ให้น้องกดไลค์กดแชร์ เพิ่นว่าต่อๆ กันไป เพิ่นว่าเพิ่นอยากพ้อลูกเต้าเพิ่นเนาะ ชื่อเสียงเรียงนามของแม่เฒ่าก็สิชื่อว่าแนวใดนั้น เดี๋ยวเฮาไปติดตามไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเลยเนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บ่าวจิตก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะ ก็เด้อแม่เฒ่าเด้อ สบายดีแม่เฒ่า สบายดี โอเคเนาะ ก็ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้อ เจ้า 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 โอเคเนาะ สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
ลูกขออนุญาตถามเด้อแม่เฒ่า แม่เฒ่าชื่อว่าแนวใดเนาะ
เฒ่ากะ
แม่เฒ่ากะเนาะ อยู่แม่เฒ่ากะอายุจักปีเนาะ
อยู่ 70 แล้ว
อ๋อ ประมาณ 70 เนาะ
อัน 60 กว่า 70 แล้ว
เจ้า เจ้า
60 ปลายแล้ว เจ้า เฮานี่แหละ
อ๋อ ก็อยู่บ้านอาฮงเนาะ
บ้านอาฮง
บ้านอาฮง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะ ก็คือว่าซี่แหละ ซั่นก็ลูกเข้าเรื่องเลยเด้อแม่เฒ่าเด้อ ก็เป็นจั่งใดชีวิตครอบครัวเฮาเนาะ แบบข้าวน้ำซ้ำปลาแม่เฒ่า
โย บ่มีแล้ว
อ๋อ แบบมีไฮ่มีนาบ่แม่เฒ่า
บ่มี
บ่มีบ่ เอาข้าวน้ำซ้ำปลากินนำไสซั่นแม่เฒ่า
ขอกินนำเอื้อยน้องนี่แหละ
ขอกินนำเอื้อยนำน้องเนาะ อ๋อ แบบแม่เฒ่ามีลูกจักคนเนาะแม่เฒ่า
มีสองคน
ฮะ
สองคน
มีสองคน อ๋อ อ๋อ ลูกขออนุญาตถามได้เด้อแม่เฒ่าเด้อ ก็แบบว่า
สังเกอะอันนั้นเด้
อ๋อ ลูก
บักนี่
ลูกแม่เฒ่ามีสองคนเนาะ ก็ผู้หนึ่ง ลูกขออนุญาตถามแบบอันนี้เด้อแม่เฒ่าเด้อ แบบผู้หนึ่งเป็นแนวใดเนาะ ผู้หนึ่งเนาะ
ผู้หนึ่งก็ตามบี้บันตุง
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็ผีบ้านี่นะ
ผู้หนึ่งแบบว่า แบบพิการแน่เนาะ พิการทางอันนี้แน่
จักทิศจักแดนทางนะ
อ๋อ
ลงวัดลงวากันยาคูไปทางให้เอามาให้แม่กิน
อ๋อ
ค่อยว่าค่อยๆ ลูกเอ้ย
อีกผู้หนึ่งนี่ใช่แม่
แม่น้อยนี่ เพิ่นอยู่ใต้เพิ่นไปนำไร่นำไปเท่าใดปีเท่าใดชาติล่ะ
อ๋อ บ่ได้ติด
เพิ่น
แบบว่า เดี๋ยวนี้แม่อาศัยอยู่แบบ
อยู่หากินผู้เดียวกับลูกกับหลานนี่ล่ะ
อ๋อ กับหลานคนหนึ่งบ่ ลูกอ๋อ
กับบักทิศนี่ล่ะ
ลูก ลูกคนหนึ่งอยู่ไทย
อยู่ปักใต้พุ่นเพิ่นน่ะบ่ไล่ลูกอะ ให้คอยเบิ่งไว้นี่แหละให้คอยเลี้ยงไว้นี่แหละ
แต่บ่ได้ฮู้เลยบ่แม่เฒ่า
แต่น้อยๆพุ่นทั้งน้อยอันนี้
บ่ได้มาเลยบ่ ก็เพิ่นก็บ่ได้แบบว่าเป็นจั่งใดอยู่
บ่ได้พากเงินบ่ได้พากคำบ่ได้เฮ็ดชิ้นเชื้อเขาก็ไปซื้อให้ค่อย
บ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ
ชิ้นเว้าขอโทษนำลูกชิ้นเชื้อไม่เอ้ยน้องเอาให้
อ๋อ แม่เฒ่า เจ้าก็ สิได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ แบบนี้ใช่แม่เฒ่าแบบว่า เงินคำนี่แม่เฒ่าแบบว่าเอามาแต่ไสเนาะแบบว่าหาแนวใดเนาะ
กับยามหน้าก็ค่อยก็เขาเอารุดมาเอาแล้วไปลูกกา
อ๋อ
ได้อยู่มื้อละ โหลยลูกกาเป็นลูกไปชื่อลูกให้เขาเขาเอาให้ล่ะ มันถือเพิ่นก็เอาข้าวให้
อืมๆ
แล้วมากิน ค่อยเอาตรงแล้วนี่
อ๋อ เจ้าๆๆ
ถามลูกเอ้ยน้องค่อยแต่มันก็สิเบิดบ้านโฮงเลย
เจ้าๆก็คือแม่เฒ่านี่คือแบบว่ามีลูกสองคนเนาะผู้หนึ่งก็แบบว่าทั้งแบบบ่นั่นปานใดเนาะเว้าขอ
มันยิงผู้เดียวนี่ล่ะแม่จักน้อยนี่
เจ้าๆเว้าขอโทษขออภัยนำก็แบบคือแบบยังบ่เต็มปานใดเนาะ
เออ
อ๋อแบบผู้
สะเกอะแห้งเขาลูกเขาผู้ชายนะ
เจ้าๆผู้หนึ่งก็แบบไปแล้วก็บ่ ไปไทยบ่มาเลยเนาะ
มา ไปอยู่กับลูกกับผัวเพิ่น แต่เด็กน้อยยังน้อยคอยเลี้ยงแต่น้อยๆนี่
อ๋อ เจ้าๆมีแม่เฒ่าเลี้ยงหลานแต่น้อยๆเนาะ
แต่น้อยๆถามรถเอ้ยน้องคอยเบิดบ้านโฮงไผก่อนจักมาเท่ากะทุกยักกะมู
อ๋อ แม่เฒ่ากะติ ก็แบบเรือนชานแบบนี้ใช่ไหมเฒ่าแบบว่าไป
ลูกชาวคอยตัวมันนั่นไปอันนี้
แบบว่าลูก
ตัว มันฉี่แล้วนะมา
อ๋อลูกสาว
ตั้งแต่เป็นชลิกชาวขึ้นมันไปท่าปานนี้ มันมาไปแล้วมันมาน่ะมันซื้อเฮือนให้แม่อยู่ฉันลำไม่ได้อยู่คอยค่ะ แต่จะเฮ็ดกระตุกกระเต็บละได้ย้อนมัน
อ๋อ อ๋อ
หัก
ก็คือแบบว่า อันแม่อันนี้คือเรือนที่ลูกสาวคนหนึ่งบ่อีกมีลูกสาวจักคนแม่
ลูกชาวมีคนหนึ่งกับน้องมันผู้หนึ่งกับแม่จักน้อยนี่ก็อยู่ใต้ผลเพิ่นก็ไปอำไร
อ๋อ อ๋อก็คือแบบว่าอันแม่มีลูกกัน
เพิ่น
สามคนบ่ มีลูกสามคนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสอง
กับผู้ชาย
ผู้หญิงสองและผู้หนึ่งน่ะอันอยู่ไทยแล้วบ่ได้ติดต่อมาเลย
บ่
และผู้ที่อันเฮ็ดเรือนให้แม่นี่ใช่ไหม
ตายแล้วนะ
อ๋อก็
ตายแล้วจังบ่เห็นตั้งแต่น้อยๆผู้ทับปันนี่ มันยินข้าวยินการอย่างเลย
คือ ก็คือแบบว่าอันลูกสาวที่ว่าเฮ็ดเรือนให้แม่ตั้งแต่โดนๆเนาะแต่ว่า
คำลูก
อยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วแบบว่า
ชักไปชักใด
บ่ติดต่อมาเลยบ่รู้บ่แบบว่ายังอยู่เนาะ อ๋อ
บ่เห็นเลยนะ มาแต่คราวนั้นล่ะ
อ๋อ ลูก
เฮาไปได้เงินหลาย เฮาสิมาอีแม่เอ้ย
อ๋อ
มาซื้อเฮือนแม่แล้วก็ดี
ลูก
ตายแล้วนะมา
ลูกขออนุญาตถามเด้อแม่เด้อ ก็ว่าลูกผู้ที่ว่าบ่เห็นนี่เนาะ เพิ่น เขาเจ้าอันชื่อว่าแนวใดเนาะ บางทีแบบว่าเพิ่นชมคลิปอยู่หั้นนะ เพิ่นชมคลิปอยู่ เพิ่นเห็นแล้วก็อันนั้นเนาะ แม่บอกชื่อลูกของแม่อัน
อันอยู่นำแม่หั่น ชื่อสาวช้ำ
สาวช้ำเนาะ ก็
แต่แล้วไปแล้วมันสิบ่เป็นชื่อใหม่ คือว่าอีจ้อยสิล่ะ เขาเว้า
อันผู้ที่แบบว่าไปแล้วบ่กลับมาเลย เห็นบ่ แบบบ่ฮู้ว่าสิเป็นอยู่จั่งใดนั่นบ่ ชื่อหยังเนาะ
ชื่อสาวช้ำ
ชื่อสาวช้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกกกข้อยนี่ล่ะ
เพิ่นก็ไปอยู่ไทย บ่ได้แบบว่าติดต่อ
ตั้งแต่คราวนั้นปานว่า
บ่ได้ส่งข่าวคราวมาเลยเนาะ
บ่ มาซื้อเฮือนแล้วก็ปล่อยจ้อยว่าเท่ามื้อนี้ล่ะ
เจ้า เจ้า
บ่จักตายจักยังบ่จัก
ก็ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปกดไลค์กดแชร์เนาะ ก็แบบว่าบางทีให้ลูกของอันแม่ตู้เห็นเนาะ ก็แบบว่าให้เพิ่นติดต่อกลับมาหาแม่ตู้เนาะ ก็แบบ
คนก็สูงๆ คือแม่ละ หามันขาว
เจ้า เจ้า
สูงๆ บางๆ คนก็ดี
เจ้า เจ้า คำว่าเป็นแนวใดก็ติดต่อมาหาบ่าวจิตนี่แหละเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตกลับมาอันหาแม่เฒ่าอีกครั้งเนาะ ก็แบบสิได้เนาะแม่เฒ่า เรื่องราวชีวิตเนาะแม่เฒ่า ก็เฮือนก็มีอยู่ หลังใหญ่อยู่เนาะ ตั้งแต่แบบอัน
หลังใหญ่ซื่อๆ
หลังใหญ่ซื่อๆ บ่แม่เฒ่า
เออ จะคือเพิ่นเว้าแหละ
อ๋อ
เราใหญ่พัด เฮือนหลังใหญ่ ข้าวหลังใหญ่พัดกินข้าวคากระบอง คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะลูกเอ้ย
เฮือนหลังใหญ่อยู่ หากกินข้าวแบบ คือกินข้าวกับกระบองติ
โอ้ย
เจ้า เจ้า
เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็ไปขอเฮือนแม่เฒ่าอันนี้ล่ะ มาม่าเพิ่นก็เอาให้สองสามแบะพุ้นละ เอาให้มาม่ากิน
อ๋อ
อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ได้
ข้าวน้ำ
น้องนี่ล่ะ
ข้าวน้ำ
บ่มีละแล่นไป
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ไปขอกินนำพี่น้องนี่เนาะ
พี่น้องน้าป้าน้าสาวนี่แหละ
นำบ้านนำเมืองเนาะ ก็ซี้แหละเนาะ ก็ อ๋อ ก็คือวันที่
บ่มีก็บ่มีซะได้ เจ้า คอย เจ้า ถามมึงรถบนบ้านหง
เจ้า เจ้า เจ้า
เขากะแล้วเป็นอันใด
เจ้า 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 ก็คือแบบมันที่แม่ก็คิด แม่อยากฝากหยังบ่แม่ แบบว่าฝากถึงอันลูกสาวที่ว่าอันไปไทยแล้วบ่อันนั้นน่ะ แม่จะเว้าหยังกับอันลูกสาวแม่บ่
แล้วเว้าอยู่กับมันยัง
กับผู้ที่แบบว่าอันบ่ติดต่อข่าวคราวมาน่ะ แม่อยากฝากถึงแน่แม่
เออ ก็อยากฝากถึงแล้ว คันติดต่อได้ก็ล่ะ
อ๋อ ก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะแม่เนาะ
คิดถึงหั้นแล้ว
อ๋อ อยากเห็นหน้านี่เนาะแม่เนาะ
เฮือนก็อยู่นำมัน อ๋อ มันบ่ซื้อให้แม่ก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาลูกเอ้ย
อ๋อ ก็คือแม่เฒ่ากะบ้านอาหงเนาะ ก็แบบว่าลูกสาวไปไทยเนาะ ก็คือลูกสาวชื่อเอื้อยหยังเนาะ เด้อ
สาวช้ำ
ลูกสาวชื่อซ้ำเนาะ ก็เพิ่นก็อัน อันลูกสาวเพิ่นก็ไปไทยบ่ติดต่อกลับมาบ้านเด้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นอยู่แนวใดเนาะพี่น้อง
มันจะเรียกเช้ามันไปหาทาปันนี่
อ๋อเพิ่นก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้อันบ่าวจิตนี่เด้อเพื่อให้แบบว่า
แม่ก็จนเฒ่าช่ำนี้ล่ะ
ลูกเต้าเพิ่นเห็นเนาะติดต่อมาหาบ่าวจิตแน่เนาะติดต่อมาหาบ่าวจิตก็ได้ ก็บ่าวจิตก็สิอันกลับมาหาแม่เฒ่ากะคือเก่าเนาะ ก็ติดต่อมาก็
อืม
บ่าวจิตก็พร้อมที่จะมาให้โอ้ลมกันเนาะก็ฝากถึง พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อฝากถึงแน่เด้อก็ อาสิผิดเนาะเจ้าก็
เฮ้ยอยากให้มันอยากให้
อยากให้มาเด้เนาะ
ลูกมา อยากให้มาแหละ
แฮ่งอยากให้มาเด้เนาะแม่เฒ่า
โอ้มาเลี้ยงแม่เฒ่าบ่มีผู้เลี้ยงนี่แล้ว
เจ้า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 ก็มาเลี้ยงแม่เฒ่าเนาะ
มาเลี้ยงแม่เฒ่าแล้วหาอยู่หากินชูแม่เฒ่าแล้วชูแม่แล้วกิน
เจ้าเจ้า
แม่บ่แม่นแม่เฒ่าดอกลูกสาวกกค่อยอะนะ
อ๋ออันนั้นลูกสาวกกเนาะอ๋อลูกสาวกกจะ
เออ
มาก็อยากให้มาเลี้ยงแม่นี่แหละเนาะ
เออมาเลี้ยงแม่แหละเฮิรนก็ได้อยู่น้ำมันลูกเอ้ย
อ๋อเฒ่าแก่แล้วเนาะ เจ้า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 
แม่นบ่ได้อยู่ลูกอันก็แล้วแหละค่อยค่ะ
ก็ อ๋อเป็นจั่งใดก็คือเว้านี่เนาะแม่เฒ่าเนาะก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แม่เฒ่าเนาะก็คือว่า
เออ
ก็ อยากให้อัน พลังของโลกโซเชียลเรานี่แหละเนาะแบบว่า
อยู่กับวันนั้นน่ะ
แชร์ต่อๆกันไปเนาะแบบว่าตามหาลูกสาวของแม่เฒ่ากะเนาะชื่ออันเอื้อยซำเนาะ
เออ
แม่นบ่ ชื่อแม่ซำบ่แล้วก็ชื่อเอื้อยซำเจ้า
อืมมันก็ยังพวกชลิดเจ้ามันไปค่ะ
อ๋อ
เท่ามื้อนี้
เจ้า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 
บ่จักตายบ่จักยังไปชงข้าวชงข้าวจนแม่เฒ่าล่ะ
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า ก็ คือเว้าซี้แหละเนาะแม่เฒ่าเนาะก็ ลูกก็ มาหาอันถามเห็นแบบว่าบ้านเมืองเขาเจ้าว่ามีแม่เฒ่ากะเด้อให้มาสัมภาษณ์เลาแหน่ลูกเต้าเลาบ่เห็นหั้นนะ
อืม
ลูกเต้าเลาบ่เห็นครอบครัวเลาแบบว่าบ่มีผู้อั่น ช่วยพ่อบ่มีผู้ช่วยผู้สางเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากให้บ่าวจิตนี่มาอันถามแม่เฒ่าหั้นนะ ก็เลย ว่าลูกสาวเลาบ่เห็นหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
อยู่กันนั่นน่ะ
ก็ ฝากก็อยากให้มาอัน เบิ่งมาเลี้ยงแม่เฒ่าแหน่เนาะเฒ่าแก่แหละเนาะ
เว้าไปสั่งคักลูกเอ้ยมันแม่นเว้ากับตัวเองหรอก ลูกพริกก็ได้ไปขอน้ำเอ้ยน้องไปแดกก็ไปขอน้ำเอ้ยน้องคอยหัน
มักพริกก็ได้ไปขอ อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
ข้าวนำก็ขอน้ำเพิ่น
อ๋อ ก็ขอนำเนาะพี่น้องเนาะก็ช่วยกันแชร์เนาะอยากให้ลูกเต้าเพิ่นถ้าลูกเต้าเพิ่นเห็นก็ อยากให้ลูกเต้าเพิ่นแม่ก็อยากให้ลูกกลับมาเนาะแม่เนาะ
เออ
อ๋อ บ่ได้เห็นแม่แบบว่า บ่ได้เห็นหน้าลูกนี่ประมาณจักปีแล้วแม่
บ่ได้ว่าจักปีแม่จนเฒ่าละแต่แม่ยังหนุ่ม
แบบนับบ่คู่ได้บ่นับอ๋อ
นับบ่คู่ มันก็ว่าเงิน12 13 ปีนี่แหละมันไปค่ะ
อ๋อ
มันนี่แหละ
ก็ตั้งแต่แม่ก็ยังหนุ่มเนาะจนอายุปานนี้เนาะแม่เนาะ บ่ติดต่อมาเลยเนาะ
แม่ก็70 ปีละ
อ๋อ ก็แน่พี่น้องเอ้ยก็ ช่วยได้ช่วยกันกดแชร์นี่เนาะก็ฝากถึงพี่ฝากถึงน้องเนาะ
จนไปใช้บ่ได้แล้วนะคุมื้อนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปหากินก็ เฮาหาหน่อไม้ในห้องนี่ก็ไปละเช้า ไปนอนละเช้าคอยหาคอยเบื่อย
เมื่อยเนาะ
เบื่อยก็เป็นโรคหัวใจวายเพิ่นว่า
อ๋ออยากถามแบบว่าเดี๋ยวนี้แม่น่ะมีแบบพยาธิโรคาติดแบบว่าโรคประจำตัวมีบ่แม่
มีน่ะ
โรคคือมี
มันไปน้อยนั่นก็เบื่อยคันคนเว้าให้ช็อกไปเลย
โอ้ย
ค่อยช็อกหลายเทื่อแล้ว
โอ้แม่เอ้ยซั่นก็อย่าคิดหลายแม่เอ้ยลูกก็ <laughs> แม่เป็นโรคหัวใจเนาะ โรคแม่เป็นโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ อ๋อ
แต่มันเบื่อยนะมันช็อกไปเลย
อ๋อ เจ้า
บ่คิดไปบ่คิดลูกเอ้ย
เจ้าเจ้าโอเคเนาะแม่เนาะก็
ทุกอย่างมันนี่ล่ะ จักสิได้ข้าวจักสิได้น้ำ จักสิได้พริกจักสิได้เกลือจักแม่นหยังแม่นหยัง
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าก็ คือสิได้เนาะเดี๋ยวก็
ไถนาตากาก็บ่มีวัวควายก็บ่มีบ้านเบิ่งเพิ่น
เจ้าเจ้า
ดินกันน่ะถ้าข้าก็ข้ากกโบ่งนี่ลงไปหัน
ดินก็เป็นดินของแม่ได้เนาะ
ดินของแม่นะข้าชื่อคักโบ่งเด้งๆลงไปหันลมเฮือนซื่อ
เจ้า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 
กับคืนทั้งนั้น
เจ้าเจ้าแม่ก็มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจเนาะแม่เนาะ
นี่แหละ
อ๋อก็อยากให้ลูกให้เต้ามา มาเบิ่งแยงเนาะแม่เฒ่า
ตะกี้ก็บ่เป็นนะข้อยก็ดิ
คิดหลายบ่
นะวะอุกอั่งหลายมันบ่มีสังมันละอุกใจมันละเป็น
อ๋อ เจ้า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 ก็
เว้าซื่อนี่ลูกเอ้ย
เจ้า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  ก็สิแลแม่เฒ่าเอ้ยก็ตอนนี้ก็ลูกก็แบบว่ามาสัมภาษณ์เนาะก็แบบว่าก็ใกล้สิเมื่อได้แหละแม่เฒ่าเอ้ยก็แบบว่า มาสัมภาษณ์ให้อัน
มีแต่เอ้ยน้องเนี่ยแล่นมาเบิ่งกลางคืนก็ดี
เจ้าเจ้า อ๋อ
เป็นกลางคืนเขาก็มาละเอ้ยน้องนำนี่ล่ะ
อ๋อ
ลูกหลานนำนี่ล่ะ
เจ้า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 
กระบักนี่ไปปลุก
เจ้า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 ก็ ลูกก็ช่วยได้แบบช่วยไปประเภทอันแบบว่าโลกโซเชียลเนาะมาช่วยแบบเป็นกำลังใจให้ นี่แหละ
สั่งก็บ่มีละขึ้นไปแล้ว มันจะบ่ปีแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้าอย่าพาคิดหลายแม่เดี๋ยวก็ติดต่อได้แม่เอ้ย เดี๋ยว
เขาเพิ่นเราขอโทษนำลูก ชิ้นชื่อก็เอ้ยน้องเอาให้จังได้นุ่ง
อ๋อสินเสื้อส่งเสื้อก็ ผ้าเป็นผ้าจั่งก็เอานำเอื้อยน้องเนาะ
เอ้ยน้องเอาให้เพิ่นไปดูเพิ่นละเอาให้
เจ้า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 
วันนี้เขาก็ให้ตัวหนึ่งกับชิ้นผืนหนึ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
น่ะเฮือนไม่เท่านั่นล่ะ มาเฮ็ดบุญแล้ว ยาครูเอาให้บักนั่นบักผีบ้านั่นแหละ
เจ้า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 
ลงไปเช้านี้ แม่แต่งลงให้ไปใช้บาทน้ำเพิ่น
เจ้าเจ้าเจ้า
เงิน2,000ลงไปใช้ให้มันไปใช้มันก็ไปได้บักบานนะก็ดิ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
จักไปทางใดบ่อยู่เฮือนได้
อ๋อ
มันนั่งเธอก็ชงจะมือมากินแต่นึงไปโทษที่บ้านเบิ่งน่ะให้กิน ข้อยก็บ่ให้ไปอยู่ไอ้บ้านน่ะเบิ่งเพิ่นนะหักไป
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ได้จ้ะ มันได้กินข้าวก็ตีข้อมือเล่นมาให้แม่กินได้
เจ้าเจ้าเจ้า ก็ แหน่แม่เอ้ยก็แบบว่าท้ายนี้ก็ ลูกก็อยากแบบว่าสิลาแม่เฒ่าเมือเนาะก็อยากให้แม่นี่อยู่ดีมีแรงเนาะ
เออสาธุอยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ย
เจ้า เจ้า โรคภัยไข้เจ็บก็
ให้มันให้ยืน
เจ้าเจ้าก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อก็อยากให้ ลูกเต้าก็กลับมาหาเลี้ยงแม่เนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเจ้าเจ้า
อยู่ก็วันนั้นแล้ว เงินคำว่าล่ะ กับหมู่บอกให้กับบ่มีข่อยอ่ะ
เจ้าเจ้า
กับลูกหลานไปหาหันหานี่เด็กน้อยก็ได้10 เช้ามีเงินก็ซื้อมะพริกซื้อเกลือ
เจ้า เจ้าเจ้าคำลูกมีลูกก็ให้อยู่แม่เอ้ยคำว่าลูกบ่มีตอนนี้นะ
จังว่า
เจ้าเจ้า ก็อยาก
ว่าพื้นความทุกข์ความยากชื่อเว้าชื่อชุพังลูกเอ้ย
เจ้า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 
แม่ก็ได้
เจ้าเจ้าเจ้าอ๋อก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเนาะแม่เนาะ
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อโรคภัยโรคาก็เซาไปไวเจ้าเจ้าเจ้า
สาธุ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบว่ามื้อนี้บ่าวจิตก็มาสัมภาษณ์แม่เฒ่ากะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เพิ่นก็ บ่าวจิตก็บ่กล้าถามมัน แม่เฒ่าหลายเนาะเพราะว่าเราก็เป็นโรคหัวใจเนาะบ่าวจิตก็บ่กล้าถามเพิ่นหลายย้านเพิ่นช็อกเพิ่นเว้าเพิ่นก็บอกบ่าวจิตว่าแม่เคยช็อกเดะบ่าวจิตก็บ่กล้าถามนะบ่กล้าถามหยังหลายเนาะก็ฝากถึงพี่ฝากถึงน้องเนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนาะแบบว่า กดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปหั้นนะเพื่ออยากให้ลูกสาวเพิ่นเห็นเนาะ บ่าวจิตก็ช่วยได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจิตก็ฝากถึงพี่ถึงน้องแหน่เนาะกดไลค์กดแชร์ กันไปเนาะนี่สุดท้ายนี้ก็บ่าวจิตก็บ่มีหยังหลายเนาะก็อยากอวยชัยอวยพรให้ครอบครัวของแม่เนาะ พบลูกก็อยากให้ลูกพบเห็น คลิปที่บ่าวจิตสัมภาษณ์ แม่ของเพิ่นไวๆหั้นนะก็ อวยชัยอวยพรให้ พ่อแม่ที่กำลังรับชมเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะก็ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวจิตในการทำคลิปเนาะต่อไปเรื่อยๆบ่าวจิตก็ ดีใจเลยเนาะก็ ท้ายนี้ก็ ขอจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันเนาะโอเค